เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาสสชูวิทย์ KamolVisit เดินทางไปที่ถนนเพชรบุรีซอยห้าเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับ ว่ามีการเปิดบ่อนเล่นพนันตามที่มีหลักฐานมาก่อนหน้านี้หรือไม่แต่ไม่ง่ายนะครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้น ขณะที่คุณชูวิทย์เองก็พยายามจะฝ่าวงล้อมของชาวบ้านเข้าไปในบ่อนด้วย
นี่เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหน้าบ่อนพนันที่นายชูวิทย์ KamolVisit พยายามจะเข้าไปในบ่อนแต่ถูกกันเอาไว้เหตุเกิดที่เพชรบุรีซอยห้าในกรุงเทพมหานครที่นายชูวิทย์อ้างว่าได้รับการร้องเรียนมาจากชาวบ้านว่าบ่อนนี้ชื่อบ่อนเจ๊เพี้ยวหรือบ่อนกิ่งเพชรเปิดเล่นพนันท้าทายกฎหมายมาอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายชูวิทย์โทรแจ้งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้ว
ฮัลโหล
ครับท่านชูวิทย์ครับ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับท่าน KamolVisit แล้วยังไม่มีใครมาเลยเนี่ย
ให้แล้วสั่งไปแล้วสั่งทั้งทั้งพระทั้ง
คนก็เยอะแล้วนักเลงก็เยอะด้วย
ครับครับครับ
ส่งตำรวจมาท่าหน่อยดีกว่านะฮะท่าน
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นายชูวิทย์นั่งรอตำรวจนานนับครึ่งชั่วโมงแต่ตำรวจยังไม่มาจึงตัดสินใจบุกเข้าไปในบ่อนเพื่อพิสูจน์ว่ามีการเล่นพนันกันจริงหรือไม่แต่ถูกขัดขวาง
ผมไม่เข้าใจประเทศนี้ สรุปแล้วมีบ่อนอย่างเงี้ยผมเป็นสสผมโทรบอกตำรวจยังไม่มาเลย คุณคิดดูแล้วกัน เออ คุณกล้าเข้าป่ะผมอ่ะไปสองคนเลยไป ไป
ต่อมาพลตำรวจตรีพัชระบุญยสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเดินทางมาถึงและบอกกับนักข่าวเพียงสั้นๆว่าไม่มีการเปิดบ่อนเล่นพนันในซอยนี้ขณะเดียวกันนายชูวิทย์บอกว่าพรุ่งนี้จะเปิดแถลงข่าวเรื่องบ่อนเจ๊เพี้ยวอีกครั้ง